สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อิงจาก Ing Korea Surgery Consultant นะคะ ที่ปรึกษาศัลยกรรมไทยเกาหลีนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีปัญหา ไขมันส่วนเกินรู้สึกว่าตัวอ้วนหนา หน้าท้องใหญ่ ต้นแขนใหญ่ ต้นขาใหญ่ แล้วพยายามออกกำลังกายก็แล้ว ลดน้ำหนักด้วยการไดเอทก็แล้ว กินยาลดน้ำหนักก็แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ลดสักที วันนี้อิงมีเคล็ดลับดีๆมาบอกก็คือการดูดไขมันค่ะ มีวิธี Maximum Lipo ของโรงพยาบาลนานะมาแนะนำนะคะ ก็คือการดูดไขมันบริเวณเฉพาะส่วนนะคะ หน้าท้อง แขน แล้วก็ต้นขานะคะ ซึ่งทั้ง3ส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่มีไขมันสะสมเยอะแล้วก็ลดยากนะคะ อย่างหน้าท้องเนี่ย เรานะคะไม่ใช่ลดเฉพาะตรงหน้าท้องอย่างเดียว เราต้องมีการดูดบริเวณสีข้างกับรอบเอวนะคะ หลังทำอะค่ะ เอวอะค่ะจะลดประมาณ 5-10 เซนติเมตรนะคะ ส่วนต้นขาค่ะ เราต้องมีการระวังว่าขาเราอะค่ะเวลาดูดอะจะเป็นคลื่น หรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่างต้นแขนเนี่ย จะต้องคำนึงเรื่องผิวเรียบเนียน แล้วก็ไม่ให้หย่อนคล้อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะเราแนะนำโรงพยาบาลนานะนะคะ คือการดูดไขมันอะ ไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องมือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ ฝีมือคุณหมอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ อย่างที่นานะเนี่ยค่ะ คุณหมอที่ทำก็คือคุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลเลยค่ะ คุณหมอฮวังดงยอนนะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงมีออกรายการ Let Me In ของเกาหลีอะค่ะ เป็นรายการดังเพื่อนๆเคยดูกันไหม นะ นั่นแหละค่ะ รายการนั้นเขาก็คือเป็นคนทำให้เองเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจฝีมือได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยประมาณ 3-5 วันนะคะ แล้วก็ตัดไหมอ่ะ 7 วัน การผ่าตัดเนี่ยใช้วิธีการนอนหลับ แล้วใช้เวลาผ่าตัดประมาณ 1-3 ชั่วโมงเองนะคะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลยกเว้นว่าดูดหลายจุดมากๆนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นการผ่าตัดที่น่ากลัวอะไรเลยค่ะ ส่วนเรื่องขั้นตอนการผ่าตัดนะคะ ก็คือจะต้องมีการตรวจร่างกายนะคะ ตรวจคลื่นไฟฟ้าเพื่อให้คนไข้ปลอดภัยที่สุดนะคะ แล้วก็ในการผ่าตัดนะคะ จะใช้การกรีดนะคะ ก็คือใช้ประมาณ 2-3 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ในการกรีดก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ เป็นแผลเล็ก เขาก็จะมีการ ดูดอย่างพิถีพิถัน เพราะไม่อยากให้ผิวเราหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องเส้นประสาท เพราะว่าอยากให้แผลเนี่ย หายไวบวมน้อยที่สุดนะคะ หลังจากผ่าแล้วค่ะ จะต้องมีการให้ยา แล้วก็เป็นเซตอาหารควบคุม เพราะว่าอยากให้คนไข้ทุกคนเนี่ย หุ่นดีคงที่ แบบได้ผลระยะยาวอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างใส่เสื้อผ้าอะไรแล้วก็ไม่มั่นใจหรือเป็นคุณแม่หลังคลอดหลังมีน้องก็คือมันลดยากมากอันนี้เข้าใจนะคะ ก็มาปรึกษาอิงได้เลย นอกจากเรื่องดูดไขมันเนี่ยก็มีเรื่องศัลยกรรมจมูกหน้าหน้าอกเนี่ยมาปรึกษาได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ